สวัสดีค่ะ พี่ Shetar ก็กลับมารีวิวอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็จะรีวิวตัวนี้นะ ครีมรองพื้นยี่ห้อ DOUBROQ ก็ ไม่คุ้นชื่อเลย ก็เลยอยากจะรู้ว่าครีมรองพื้นที่เราไม่คุ้นชื่อ ชื่อแปลกๆ ที่เขามีขายกันหรือว่าตามเฟซตามอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ครีมรองพื้นอะไรเครื่องสำอางมันจะมี เยอะแยะมากมายหลากหลายมาก ยี่ห้อแบบเยอะมาก ก็เลยอยากรู้ว่าอะไรที่เราไม่คุ้นเคย ยี่ห้อแปลกๆที่เขาไม่ได้โฆษณาในประเทศไทย ใช้แล้วมันจะดีไหมอ่ะ มันจะ work หรือเปล่า อันนี้ขนาด 12 ml เนาะ ก็เป็นขนาดพกพา ก็มาลองดูเลยแล้วกันนะคะว่าใช้แล้วดีไหม คาดผมก่อน โอเค ไม่เคยใช้เลยนะคะ เพิ่งจะแกะกล่องออกมาเลย เมื่อกี้นี้ อยู่ในกล่องเนาะ ก็ลองดู เห็นไหม กดยังกดไม่ออกเลย ของใหม่อ่ะ มาแล้ว ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด ลองดู เนื้อครีมนี่แบบเด้งดึงเด้งดึงมากอ่ะ ตึ้ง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  กลิ่นดีนะ กลิ่นหอม ดูจาก เนื้อเขาแล้วนะ เขามีความยืดหยุ่น รู้สึกได้เลยอ่ะ นึบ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 เห็นไหม เด้ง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 ตามมือขึ้นมาเลย ติดจมูกเลย <laughs> ดมทีไรติดจมูกทุกที ก่อนอื่นเราก็ warm ก่อนนะคะ warm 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 ให้เขามีความเซ็ตตัว เนี่ยเขามีความยืดหยุ่นยืดหยุ่นหนึ่งมากเลยอะ ลองเลยละกัน มีความ หนืดหนืดอะ หนืดหนืดหนึบหนึบ แบบ แหนบแหนบแหนบเลยอะ แปะเหมือนแปะแปะแปะลงไปเลยอะ แหนบแหนบแหนบเลย เฮ้ยแต่ว่าเนียนอะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ความรู้สึกก็คือดีกว่าที่คิดนะ เพราะว่าตอนแปะแปะเข้าไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกแบบ มันจะโอไหมอะ มันดูมันไม่ <laughs> บอกตรง ไม่น่าจะโอเคนะ แต่ดูใกล้ๆดิ ดูนะ ใกล้ยัง นี่มันเนียนนะ มันเนียนอะ มันเนียนเรียบในระดับที่น่าพอใจเลยแหละ เห็นปะ เห็นปะ ใช้ง่ายนะ ง่ายกว่าที่คิด ตอนแรกมีความรู้สึกแบบว่า ต้องใช้ยากแน่ๆเลย ต้องหนืดหนืดเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ใช้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะ ความคิดแรก แต่ว่าลงง่ายกว่าที่คิด แล้วก็น่าจะปกปิดได้ดีสำหรับคนที่มีปัญหานะ จากการที่ได้สัมผัสเนื้อครีมนะ ลองรีวิวรุ่นนี้อยู่นะคะ DOUBROQ ไม่รู้จักเลยไม่คุ้น เนียนดีค่ะ เนียนดี เนียนดีในระดับที่น่าพอใจ อ่ะ ที่เหลือลงคอดีกว่า เสร็จแล้วเราก็เอาด้านนี้ค่ะ ด้านที่เป็นตัดๆอย่างเงี้ย เอามากดๆอีกครั้งหนึ่งนะ ชอบอีรุ่นนี้ตรงที่ว่ามันมีอีที่กดๆเนี่ย มันใช้น้ำหนักมือเรากดลงไปที่หน้าเราได้ โดยที่เราอ่ะไม่รู้สึกว่ามันเจ็บหรือว่ามันแบบมันกดหน้า เพราะว่า ความซอฟต์ของตัวฟองน้ำมันทำให้แบบ เราสามารถใช้แรงกดลงไปที่หน้าเราโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนกับหน้า ไม่เจ็บไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตบๆลงไป กดๆลงไปได้ดีอ่ะ แล้วมันก็ช่วยให้แบบเกลี่ยรองพื้นง่าย ส่วนด้านที่มันเป็นแบบโค้งๆมุมๆอย่างเงี้ย ก็เข้าซอกมุมอะไรอย่างเงี้ยได้ดี ใต้ตา ซอกจมูกอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มันเป็นทรงกลมๆอะไรพวกเนี้ย มันจะเข้า ไม่ถึง แต่ตัวเนี้ยเขาจะมีตัวแบนๆที่ช่วยกดน้ำหนักได้ดี ส่วนในด้านนี้ก็ช่วยเข้าซอกมุมได้ดี เป็นรุ่นที่ชอบนะแบบเนี้ย เราไปหาซื้อดูกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ ลงแป้งได้ แป้งฝุ่นแนะนำนะคะ เป็นแป้งโปร่งแสงนะ ใช้รุ่นนี้อยู่ ตัวนี้เขาก็จะพอเคาะออกมาเนี่ย ฟ้าม่วงชมพูเขียวฟ้าเลย เนี่ย เห็นไหม แต่มันโปร่งแสงไง พอทาลงไปแล้วว่ามันก็เป็นเขียวเขียวชมพูอยู่บนหน้านั่นแหละ แต่ว่ามันไม่น่าเชื่อว่ามัน สีมันออกมาแล้วมันทำให้หน้าสว่างอะ หน้าดูเนียนมากเลยอะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ work อือฮึ โอเคเลยรุ่นนี้ ผ่านค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ DOUBROQ รุ่นนี้นะคะ ใช้ดี บอกเลย อ่ะ ขอเติมลิปนิดนึง เห็นไหมแพ็กเกจสวยป่ะโหเข้ากับเสื้อฉันเลย <laughs> เป็นแพ็กเกจที่สวยมากอ่ะ สีแบบสวยมากเลยอ่ะเธอ แค่นี้ก็พอละ แค่นี้ก็ออกไปเที่ยวได้แล้วนะ อ่ะ ใครที่มีปัญหาโล้นโป้งเหน่ง หัวโป้งเหน่งนะคะ ก็ใช้อันนี้ อันนี้ก็คือตัวปิดเหม่งอ่ะ ข้างล่างเขาก็จะมีฟองน้ำให้แล้วเราก็ทาไป อายแชโดว์อ่ะ เหมือนอายแชโดว์ แล้วก็ เห็นป่ะ หัวล้านๆเถิกๆอยู่นะ ทาไปสิคะ คุณ รออะไร เห็นไหมหน้าผากก็ดูแคบลง เวลาเราแบบรวบผมอะไรเงี้ย มัดผม เกล้าผมใช่ป่ะ มันก็จะเปิดเถิกเปิดอะไร ก็จะดูแบบ หัวล้าน พอปิดไปแล้วเงี้ย มันก็จะดูแบบ ดูดีขึ้น ดูหน้า ดูแบบ เวลาไปทำผมอะไรเงี้ย มันก็จะดู หรือว่าถ่ายรูปเห็นไหม หน้ามันก็จะดูมีกรอบขึ้นนะ ดีอ่ะ แนะนำ แบบ ตัวปิดเหม่ง <laughs> โอเค นะ สำหรับคลิปนี้พี่ชิต้าสรุปนะคะ ตัวนี้นะ ยี่ห้อ DOUBROQ ก็ไม่คุ้นหรอก คือเป็นยี่ห้อของต่างประเทศนำเข้ามา ดี เนียน เลิศค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจหรือคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ พูดคุยกันได้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย